ตอนนี้ไปจอขอทุกคนตั้งใจฟังคําแนะนำํำในการเจริญกรรมฐานเอามือลงหนูเลยไม่ไม่ต้องลงมือจะ้ะต้นนานคําว่ากรรมฐานแปลว่าฐานนะเป็นที่ตั้งของความดี่นผู้เจริญกรรมฐานคือผู้ตั้งใจทําความดีก็ถ้าอย่าพูดกันในมุมของถ่าคนไม่เจริญกรรมฐาน ก็ตั้งใจไว้ใน,นจุดของความชั่วก็วอะไรไหมก็รกรรมฐานน่ะเป็นที่เป็นเหตุตั้งสติสัมปชัญญะหรือว่าถ้าเราจะตายถ้าเราขาดสติสัมปชัญญะนั่นก็นหมายถึงว่าเรามีหวังดั่นอบายภูมิอบายภูมิก็มีอะไรบ้างมีนรกมีเปรตมีสุรกายมีสัตว์ฉานเวลานี้เราเกิดเป็นคน ถ้าบังเอิญต้องไหลลงไปสู่อบายภูมิก็ถือว่าเป็นการขาดทุนวยบยากระปาเป็นคนได้ก่อนนานะาด้การเริญกรรมาฐานมีอะไรบ้างพื้นฐานกรรมาฐานจริงๆก็อหนึ่งรู้จักการให้ทานถ้านึกถึงการให้ทานอยู่ก็ถือว่ามีจาคารต้งสิงกรรมาฐานเป็นกำลังใจ มีสมาธิในใจคา,านุสติถ้านึกถึงทานอย่างเดียวไม่นึกถึงอย่างอื่นก่อนจะตายเราก็ลงนรกไม่ได้แล้วอย่างเร็วที่สุดการนึกถึงทานก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดรงกติบโลกหรือสูงกว่านั้นแ้่บริการนี้สองพื้นฐานขัา้็มาฐานก็คือศีลศีลเป็นที่ตั้งแห่งสมาธิถ้าสมาถ้าศีลดีสมาธิก็เกิด ขณะใดที่จิตเราทรงสมาธิดีคืเวลานั้นแสดงว่าสิงเราเบริสุทธิ์ขดตองขณะใดที่คุมสมาธิไม่อยู่เวลานั้นแสดงว่าจิตก็เราคล่องในด้านของสิลหเป็นเครื่องวัดเมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วองค์ที่สามกรรมาฐานก็คือปัญญาปัญญาก็เกิดขึ้นรวมความว่าทั้งทางก็ดีทั้งสิงก็ดีทั้งปัญญาก็ดี ปัญญาในหนานที่ปัญญารู้เท่าตามความเป็นจริงของการห้าอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าปรากฏกับเราก่อนที่จะตายเวลานั้นการตายคราวนั้นอย่างเร็วก็ไปสวรรค์อย่างกลางก็ไปประมาณโลกอย่างดีที่สุดก็ไปพระนิพพานสุล้ลยติกกำลังใจปฏิการจริงกรรมฐานขบันดาท่านพระธบริษัทที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าก่อนที่จะภาวนาได้รู้ม่รู้ลมหายใจเขาออกก็ตามอันนี้ว่าก่อนภาวนาได้พิจารณาคนแล้วกันอันดับแรกพระพุทธเจ้าให้ทรงพรหมิหารสี่ไว้ก่อนคือตั้งกำหมายกว่าให้จิตของเราตั้งอยู่ในพรหมิหารสี่แล้วก็ทรงแนะนาว่าพรหมิหารสี่นี้ต้องมีตลอดยี่บสี่ชั่วโมง แม้แต่หลับจิตใจก่อนจะหลับใจก็ยังนึกถึงความิหารสี่อยู่พวามิหารสี่ก็คือหนึ่งเมตตาความรักให้จิตมีความรู้สึกไ่้เสมอว่าเราจะไป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลกเนี่ยจะไม่เป็นศัตรูกับใครสองกรุณาความสงสารเราจะมีกำลังใจสงสารหวังจะสงเคราะห์คนณสัตว์ทั้งโลก ให้มีความสุขตามที่เราจะพึงทําได้ถ้าเรายังไม่มีโอกาสจะทําเราก็ไม่ทําแต่คิดคิดว่าถ้าโอกาสมีสมเราจะทำจักสามมทุตามีจิตอ่อนโยนไม่ชา้าทีเ่เสียไข่ไครได้ดีรอยินดีด้วยสีอเบขาวางเปถ้าความทุกข์ใดมันเกิดขึ้นก็ดีสิ่งใดที่เกิดเกินความสามารถเราก็ตาม ในเมื่อเราไม่สามารถจะรัรบทุกได้ไม่สามารถจะทําได้เราจะวางเฉยไว้ก่อนจะไม่กลุ้มถ้าทุกคนมีพรมีอาหารสี่เป็นเบื้องหน้าสิ้ก็จะบริสุทธิ์จิตจะตั้งมัน่นปัญญาก็จะเกิดหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนาว่าเวลาที่เราจะภาวนาก็ดีพิจรารณาก็ตามตอนนี้ะจะพอดี ก็จงพยายามระงับที่วนห้ารายการอย่าให้กวจใจ,จเฉพาะเวลาจริงกรรมฐา,านเพื่อหนึ่งคามฉันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะเป็นของรสอร่อยสมัมผัสระหว่างเพศเฉพาะเวลานั้นอย่าใหม้มีเวลาอื่นมันมีก็เป็นเรื่องธรรมดาในการที่สองอารมณ์ไม่พอใจรนการที่สามความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติเพราะนิวรณ์ท่าห้ารายการนี้พระพุทธเจา้าทรงตัสว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำบรรยา้ถอยหลังถ้านิวรณ์ห้ารายการอย่างใดอย่างหนึ่งมีข้นนาที่เราจริญภาวนาเวลานั้นสมาธิจะไม่เกิดเพราะนิวรณ์เป็นตัวตัด ก็าจำเป็นถ้าบังเออไม่เกิดขึ้นแล้วก็สลัดทิ้งไปโดยการรูล้ลมหายใจเข้าออกแล,ล้วรู้คำภาวนาแทนถ้าเป็นธรรมดามันก็ต้องสู้ไปสู้มาเพราะจิตกะนีวอนคบกุมมานานอันี้ถือว่าเป็นพื้นฐานเดิมที่ทุกคนจะต้องทําก่อนหน้าเจริญกรรมฐานต้องมอีแล้วก็มีในระหว่างเจริญกรรมฐานด้วยหลังเจริญกรรมฐานแล้วขจิตทรงตัวไปตามที่ ฉะนั้นสมาธิที่ได้จะถือว่าเป็นการทรงฌานเพราะว่าถ้ามีรมตามนี้ตามนี้กล่าวมาแล้วเราจะเข้าสมาธิเข้าฌานเมื่อไรก็ได้แต่การเข้าสมาธิการเข้าฌานเมื่อไรเมื่อก็ได้อย่างนี้ท่านถือว่าเป็นผู้ทรงฌานหรือว่าถ้าเราฝึกมโนยิธิแปลว่ามีลิทางใจเราสามารถจะเห็นสีให้นดัวด้น,นกสวรรค์เมื่อไรก็ได้ เราสามารถจะไปโลกไหนเมื่อไรก็ได้จะไปจักรวาลไหนเมื่อไรก็ได้นึกปุ๊บรู้สึกปับ๊บทันทีอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นผู้ทรงฌานและมีนวสีํำว่านวสีคือการคล่องตัวอย่างนี้ถือเป็นการทรงฌานแน่นอนก็ขึ้นก็ยังไว้ก่อนด้เวลาพอดีตอนนี้ไปก็ขอพูดเพืสิงข้อดีสิ การสินข้อดีสิทธินี่คืออากาศกสิงคุณสมบัติของอากาศกสิงก็คือว่าในสถานที่ใดถ้ามีอากาศน้อยเราต้องการให้มีอากาศพอดีกับความต้องการของเรา,เราคนนึกถึงอากาศกาสิงจะถือว่ามีความจะเป็นน้อยก็ไมได้อย่างตามถ้ำต่างๆเนี่ยตามถ้ำต่างๆถ้าเราไปอยู่ถ้ำ บางทีถ้ำเล็กแล้วเล็กเกินไปอับอากาศไม่พอเราก็ใช้อากาศกับสินช่วยแต่บางท่านบางท่านที่ทรงชานอย่างดีหรือว่าอาจจะทรงโลกุตราชายก็ได้ถ้าโลกุราชายก็เป็นพระอรียเจ้าอันนี้ก็ไม่แหน่ใจนะักบางทถ้ำที่เข้าไปเห็นอับมากแต่ก็เข้าไปก็มีความปลอดโปรง่ง มีความรู้สึกสบายขั้นสืบหาตามความเป็นจริงเขาแล้วก็ปรากฏเคยมีพระเข้าไปอยู่นั่นท่านใช้อากาศเกลืินให้มีการพอดีแล้วก็จั้งไปเลยอธิษฐานทิ้งไปเลยว่าให้อธิษานในสถาน,านที่นี้มีอากาศเกสินมีกําลังใจพอดีพอดีมีกําลังพอดีที่เราจะไปใช้ท่า้มาเะเภทนี้เคยพบรีบรายการหนึ่งในฐาน,นะที่เราฝึก กสินกาสินนี่ก็เป็นพื้นฐานใหญ่คือเป็นต้นทางของเป็นต้นทางของอภิญญาอภิญญาที่มีความสำคัญที่เราจะใช้กันมากก็คือวายกสินวายโยกสินนี่รู้สึกว่าเป็นกสินที่มีความเป็นยิ่งกว่ากสินใดทั้งหมดก็าต้องการจะไปไหนเนีย่ยต,ต้องใช้วายกสิน พอจับจิตจับวาโยกสินปั๊บนึกว่าจะไปไหนพระจับวาโยกสินปั๊บมันจะไปท,ทันทีถ้าบังเอิญในสถานที่นั้นมีอากาศน้อยไม่พอดีกับร่างกายอันนี้มันไม่เหมือนมโนยิธินะมโนยิธิเนี่ยเราเอาใจไปไม่ต้องพึ่งอากาศแต่ว่าถ้าพิญญาเรา,เาร่างกายไปด้วยต้องพึ่งอากาศร่างกายก็คือร่างกาย สิ่งที่มันต้องการมันก็ต้องการของมันเราจะห้ามไม่ให้มันต้องการไม่ได้ถ้าสถานที่นั้นบังเอิญมีอากาศน้อยเกินไปไม่เหมาะกับเราเราก็นึกถึงอากาศต่อสินเพียงเท่านี้อากาศกสินก็อากาศก็จะรายกฏพอดีกับการที่เราต้องการตอนนี้ถ้าเราไปโลกบางโลกในจักรวาลของมนุษย์อย่างโลกอาทต์โลกจันทรโลกแรงคานโลกวัตถุโลกหัตถโลกเกตโลกวาสาวอ,อะไรก็ตาม ทั้งนี้ไอ้คำว่าโลกที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยท่านบอกว่ามีเป็นแปดหมื่นจักรวาลมันไม่ใช่แบบมีโลกเดียวของเราที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตเอ้ไปอ่านหนังสือคำส็จพุทธาตานโตถ้าบอกว่ามีแปดหมื่นจักรวาลหมายความจักรวาลต่างข้าวจาักรวาลนี่ก็คือโลกมันมีสิ่งที่มีชีวิตยอยู่มากมายแต่ว่าถ้าเราไปยังไม่ถึง เราก็คิดว่ามันไม่มีสิ่งที่มีชีวิตเมื่อไปถึงแล้วแต่ไปถึงมุมใดมุมหนึ่งโดยเฉพาะเราเข้าไปไม่ถึงไอ้มุมของที่มันมีสิ่งที่มีชีวิตเราก็รู้ว่าไม่มีอันนั้นก็ไม่ถูกถ้าไปถึงต้องไปให้มันทั่วอย่างโลกระจันทร์เนี่ยมีอากาศไม่พอดีกับคนกับโลกมนุษย์นี้อากาศเบามาก อย่างโลกร่างคาเนกัดมีการแข่งกว่าโรกประจันอีกแต่ว่าถ้าโลกประสุขอากาศดีมากคล้ายๆกับโลกมนุษย์นี้ถ้าโลกสูตูก,กับจามอนอันนี้ก็มีอากาศดีมากนี่เล่าสู่กันฟังเนะี่ยไปได้เปล่าก็ถ้าโลกไหนถ้าอากาศไม่ดีแล้วก็นึกถึงอากาศเกาสิน อ้น,นี่เป็นวิธีการฝึกนะแต่ว่าวิธีปฏิบัติจริงเขานําไปพร้อมกันเพราะคำว่ากรรมคำว่านําไปพร้อมกันเพราะว่าขั้นที่จะได้ปัญญาจริงต้องคล่องในกระสินสิบหมดคำว่าคล่องในกระสินสิบี่ก็หมมยความการะสินทั้งสิบกองเนี่ยต้องการเมื่อไรได้ท,ทันทีและก็วิธีฝึกก็ต้องนั่งไล่เบี้ยกับทุกวัน เข้าชั้นหนึ่งถึงสี่ปัทวีเกษตรินแล้วก็ออกจากปัทวีกษตินมาถึงเตะตั้ถึงเตโชเกสินเข้าหนึ่งถึงสี่ออกหนึ่งสี่เป็นโชสินมาถึงอาโปกษตินมาถึงวายโยเกษินว่าเรื่อยไปหนึ่งถึงสี่หนึ่งถึงสี่หนึ่งสี่เรื่อยไปถนสิบกษตินต่อมาก็จับเฉพาะชั้นสี่กษตรินไพ่ออกมาหากษตินต้นต่อไปก็จับอาการสลับชั้นสลับเกสินกะส่งชั้นสี่ เข้าชั้นหนึ่งออกจากชาั้นเอ่อออกกสินหนึ่งเข้าชาั้นสี่ต้องใสกสินที่หนึ่งแล้วเข้ามาเข้าชาัา้นสี่กสินที่สามหันกสินที่สองหันกสินที่สี่เพราะว่ากันไปสลับไปแล้วต่อมาเข้าชานสลับชา้นสลับกบสินอันนี้ต้องทํากับทุกวันทำจนถ้า,ถามีการคล่องตัวฉะนั้นเวลาที่ต้องการจะใช้กสินกองไหนก็ไม่ต้องใช้เวลาไปนั่งของคัตมาสมาธิไม่จำเป็น จะเดินไปเดินมาทั้งต่กรตาพอนึกปั๊บมันจะปรากฏขึ้นทันทีทันใดเพราะใช้เป็นประจำเหมือนกับวิชากินข้าวที่พ่อกับแม่สอนมาตันเด็กตอนยังเด็กก็เปิบข้าวไปไว้เปิบข้าวไปเป็นป้ายหน้ามันไปหลังมั่งในกําลังฝึกหัดแต่เพราะมีการข้องตัวแล้วมันชินก็ไม่ต้องเป็นนึกม่าจะเปิบข้าวจังไงจะตักข้าวจะนึกจะตักข้าวหรือจะตักกลับมันไม่จําเป็นมันทําได้ทันทีทันใด ต้องทำเกสินให้คล่องตามนี้ฉะนั้นมาว่าเรื่องอากาศเกสินเวลาจะทำจริงๆก็ขอพูดอย่างประพระกภทคนได้แล้วเพราะว่าแนะนำกันมาที่เก้าเาสินแล้วถ้าจะทำกันจริงๆกเกาสินไหนคล่องต้องขึ้นประวีเกสินก่อนจับประวีเกาสินเป็นชาลสีมาเตโชอาโปวายโยมป็ชาลสีเรื่อยเฉยมา ถึงอาโลกาสินเมื่อวานนี้ให้ตั้งอยู่ในชางสีแล้วต่อไปจับอากาศกับสิงขออา,าาอากาศที่เป็นมวลหมู่เป็นกลุ่มใหญ่จปรากฏขึ้นเพราะอาศัยจิตจริญนชางสีเจนว่าอากาศหยาบมากอากาศจะไป็กลุ่มมีต้อนคล้ายกับเมฆนี่ด้วยกำลังชานผ้าตาปเปล่าจะมองเมนอากาศที่นแสงสว่าง วันนี้ถ้าเราใช้กำลับบงชานก็จะเห็นความเนื้อแน่เนื้อแท้กอกาศว่าม,มีความหนานแน่นขนาดไหนจิตก็จับอากาศนั้นภาวนาวาา่อา,าอากาศอากาศกับสินังอันนี้ก็ไม่ยากเพราะว่าเราออกมาจากฌานสี่ขอไก้สินโตัสุดท้ายในเมื่อมาจากภาพอากาศเท่าอันดับแรกว่าเดี๋ยวเดียวก็ขนาดคู่หนึ่งมัยจะอย่ในท่านอกอก,อกหานิมิต คือเป็นนิมิตถ้ามกลางไม่ใช่นิมิตตนแล้วไม่ใช่คณิการมสมาริในขันธิกรรมนิมิตเพราะจะพับกลุ่มอากาศจะปรากฏจะปรากฏเป็นรูปอากาศอรูปอากาศเสียอะไรมันต้องบอกกันเพราะเราได้แชรแล้วมันจะไปกลุ่มจิตจับกลุ่มนั้นเมื่อจิตมันชินในสร้างสีมันจากกองก่อนจิตก็จะมีการทรงตัวทันทีไม่พบภาพอากาศ เวลานั้นผ้ากายต้องคลายจากรูปเดิมเป็นสีขาวประเดี๋ยวเดียวมันขาวแป๊บเดียวมันก็ขาวเป็นแท่งทึบตอนนี้เปนโอกาสกับอุปจารสมาธิอุปจารฌชนก็ไม่จําเป็นต้องไปซักซ้อมที่ญายอีกก็เร่งรัดต่อไปจับต่อไปไประเดี๋ยวเดียวมันก็จะกลายเป็นแก้วใสถ้าภาพกายเป็นแก้วใสพับกปถึงคขายแก้วลมให้ใจยัน้อยลง พอแก้วใสท,ที่สุดจะไม่ปรากฏลงในใจเวลานั้นเป็นชานสีไม่ยากกระสินนั้นมันยากกองเดียวเมื่อกระสินเป็นชานสีแล้วตอกระสินเป็นแก้วใสแล้วต่อไปเราปฏิบัติเพื่อมรักผลการปฏิบัติของเราเราไม่ใช่เล่นกระสินเพื่อสนุกเพื่อป้องการเหาะปต้องการดำน้ำดำดินไม่ใช่นั้นเราต้องการเพื่อมรักผล เราก็จับอากาศกสสินเป็นวิปัสนาภาวนาถอยห,หลังจิตมานิดหนึ่งให้มันคิดได้ถ้าจิตเป็นชานสีมันคิดไม่ออกที่บางคนมาถามบ่อยๆมีอารมณ์ดิ่งมันทำอะไรไม่ได้ทำไงต่อไปเลยเมื่อมันทำไม่ได้อย่าคิดจะทำมันก็สวยเต็มทีเวลานั้นจิตประทรงตัวมันเป็นเอกกตารมณเกบเบขา เอก็ตาารมคืออารมณ์เป็นหนึ่งโดยเฉพาะมันจับอะไรจะจับอยู่อย่างนั้นโอเบขาไม่จะเฉยตารมร์อื่นทั้งหมดมันจะส่งตัวแล้วจิตจะสว่างมากแปลการของฌานสีถ้าต้องการจะใช้อารมณ์มิจฉน,นาย,ยาณนก็ถอยหลังจิตมานิดหนึ่งปล่อยอารมณ์ให้เบาจิตก็จะเริ่มคิดได้ภาพกัสิ่งก็จะท่งตัว ก็คิดถึงภาพกระสินตามความเป็นจริงว่าภาพกระสินนี้เดิมทีเดียวมันไม่มีมันไม่ปรากฏมันมีในากายจริงแต่ไม่ปรากฏกับสายตายของเราเวลานี้เราเมื่อมีเมื่อเรามีความต้องการภาพกระสินก็ปรากฏขึ้นพอจิตเราเคลื่อนไหวนิดเดียวภาพกระสินก็จะหายไปถ้าเรารวบรวมกําลังใจใหม่พับใจทรงตัวภาพกระสินก็เกิดขึ้น ก็มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าภาพเก้าสิงกับชีวิตือร่างกายของเรามันก็มีสภาพแบบเดียวกันร่างกายของเราที่เกิดมานี่ไปก่อนมันก็ไม่มีใครเห็นว่ามันอยู่ที่ไหนพาถึงวาระก็เข้ามาไปสมทิในคันเข้ามานดาร่างกายเขาเกิดเกิดขึ้นเหมือนกับเก้าสิงที่เราจะจับภาพตั้งแต่เป็นคาณิกรสมาธิเรื่ยมาค่อยเกิด พอเกิดเต็มกําลังเข้ามันแล้วมันก็มีสภาพเสื่อมจิตเคลื่อนไหวจิตเดียวมันก็เสื่อมหายไปมันก็มีสภาพของร่างกายที่มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นนั้นมีการสลายตัวเป็นอันีสุดแล้วก็นั่งมองดูในได้เวลานี้จิตมันเป็นคิดนี่จิตสะอาดมากมีกําลังสูงนิ่วอนไม่ควรก็นั่งค่อยควรต่อไปว่าการเกิดและการตายของสัตว์มันเป็นสุขจะเป็นทุกข์ เวลานั้นมันจะเห็นทุกชัดแล้วก็แดนที่มีความสุขมีไหมคนที่เกิดมาไม่เป็นมนุษย์อย่างเรามีร่างกายมีขันห้าอย่างเรามีท่าสีอย่างเรามีใครบ้างไหมที่มีความสุขปัญญาที่เข้าใจจริงไหมก็บอกไม่มีไม่มีดินแดนที่มีความสุขมีไหมความมีคิดมันเกิดไหมก็จะบอกทํางานมันเอง มันก็จะเห็นเทวาดาเห็นหนางฟ้าเห็นลมเป็นผู้ที่มีความสุขไม่มีคำว่าแก่ไม่มีคำว่าป่วยแ,แต่ก็รู้จริงต่อไปว่าไม่ช้าแท่งอดจุติหมดบุญก็หาดินแดนต่อไปว่าทินแดนใดบ้างที่เราคิดว่าจะมีความสุขที่สุดก็มีความเข้าใจดังคำสั่งสอนของสเมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนิพพานก็หันเข้ามาจับร่างกายของเราหนึ่งสก,กายยะทิฏฐิ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าไอ้เนื้อนหนังที่ไปะกอบไปท่าสี่ที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเราเราจริงๆมันลอยอยู่ที่นี่แล้วสมมอิข้างนอกอันนี้มันนั่ง,งแก่อยู่นั่นไม่เช้าก็สลายตัวอาจิรังปฏิยงังกายโยร่างกายนี้เมื่อวิญญ,ญาณไปปราศแล้วก็เป็นของที่บุคคลก็ต้องทอดทิ้งไร้ประโยชน์ทำประโยชน์ไม่ได้ เวลานั้นจิตสะอาดมากจะคิดถึงพระโสดาลีทาคานาคารมันไม่คิดหรอกมันก็คิดตัดสินใจว่าขึ้นที่ว่ากล้างกายประเภทนี้มันจะมีกับเราชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเราไม่เห็นความสวยสดงดงามของมันเราไม่เห็นความสุขที่เกิดจากมันเราเราไม่เราไม่เห็นความยั่งยืนที่เกิดจากมันมันเป็นดินแดนนำมาสึ่งความทุกข์ เวลานี้ขึ้นอยู่เวลานี้เรามีความจําเป็นจ,จําใจต้องอยู่กับร่างกายแต่ร่างกายนี้สลายตัวเมื่อไรเราขอปณนิพันธ์เมื่อนั้นเวลานั้นได้คิดอย่างนี้ภาพกระสินจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนจากใสกลายเป็นแก้วแพรวิรยับต้องจําอารมณ์นั้นไว้นะเวลานั้นอารมณ์สะอาดมากมันจะแพรวพราบทั้งดวงถ้าแพรวพราทั้งดวงถ้าจิตมีเบิ้ขาว,วางเฉยทรงตัว ไม่มีความพอใจในโลกมนุษย์ทั้งหมดในวโลกและภพัโลกทั้งหมดเวลานั้นอารมณ์สะอาดเช่าพระอรหันต์ถ้าวันไหนถ้าเราทําไม่ถึงอย่างนั้นแสดงความสะอาดไม่ถึงนั่นให้ความสะอาดถ้าพระอรหันต์อยากจคิดว่าสะอาดทั้งวันทั้งคืนน่มันจะเป็นเฉพาะช่วคราวแต่มีความจําเป็นต้องทําทําให้มันชินวันหนึ่งกระสินใสแพรวพาบร,ริยับอย่างนั้นวันนักกี่นาที วันหนึ่งได้แค่สองสามนาทีไปที่พอใจทําได้ทุกวันต่อไปไม่ช้าอาการนี้จะชินชินก็คือมีลมเป็นฌานต่อไปเห็นภาพกระถินอไรแพรกามานั้นเห็นภาพกระสินอะไรเมื่อไรแพร่พมานั้นก็หันมาดูสัญญุตว่าเราตัดจิตเวลานี้เราตัดสัญญุตได้เท่าไหรต้องมาศึกษาสัญญุตเวลาไม่มีถ้าตัดได้สามเราเป็นประโสดาได้สี่ตาคา ถ้าตัดได้ห้าเราเป็นพระานาคามีถ้าตัดได้สิบจะเป็นพระาราหันฆราวาสเดยียวนี้ก็เป็นพระหรหันนะั้นเป็นไม่ได้นะฆราวาสจะเป็นรหันต่อเมื่อใกล้จะตายถ้าเป็นแล้วตายวันนั้นนิพพานวันนั้นใช้ได้แค่เป็นรหันข้างไ้กลางคืนนั้นไม่มีมานฆราวาสถ้าต่อ,น,น,ตอน,นี้ไปก็ขอแนะนําเรื่องมโนยิทธิคําว่ามโนยิทธิแปลว่ามีธิทางใจอันนี้ก็กระสิน ถ้าเขาถามว่ามาโนยิธิอามาจากไหนก็ตอบก็อามาจากพุทธานุสติกับกรสินอันไหนเป็นพุทธานุสติเพราะว่ามาโนยิธิอันดับแรกเขาต้องให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก่อนที่เรามีความจําเป็นต้องต้องใช้ที่เรามีความเคารพเราชอบมากให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นการนึกถึงพระพุทธรูปเป็นพุทธานุสติ หรือว่าเราสามารถเห็นภาพพระพุทธเจ้าได้นั่นปก็เป็นพุทธานุสติอันนี้การเห็นพระพุทธรูปถ้าพระองค์พระพุทธรูปถ้าพระพุทธรูปเรานึกเห็นเป็นสีเหลืองเป็นปิตากศสินถ้าเป็นสีขาวเปโอทาติกรสินถ้าเป็นสีใสเป็นอาโลกรสินอย่างกนักปฏิบัติที่ได้แล้วจะเห็นพระพุทธเจ้าเป็นแก้วใสระแวงคาเปยักอันนั่นเป็น เป็นอาโลกสินเป็นพุทธานุสติด้วยเป็นอาโลกสินด้วยฉะนี้นถ้าใครเขาถามก็บอกเขานะว่ามโนยุยธิเอามาจากไหนการตอบเขาบอกว่าเอามาจากพุทธานุสติกรรมฐานกับกสินวิธีปฏิบัติอันดับแรกครูจะให้รู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้าภาวนานึกภาวนาวณนะมะ เวลาหายใจออกเนยกว่าพระทะทำไมนะว่าเวลาหายใจเข้านึก,กว่ามะนะมะเวลาหายใจออกเนยกว่าพระทะการภาวนาอย่างนี้แล้วรู้ลงหายใจเข้าออกครูก็จะให้เวลาประมาณสิบนาทีแต่ว่าในช่วงสิบนาทีนี่คิดว่าจะใช้เป็นเวลาน้อยนะบางทีจิตมันก็น,นำเรื่องอื่นเข้ามาแทรก คิดน่นบ้างคิดนี่บ้างเราแท้ก็ถือว่าเป็นของธรรมดาถ้ารู้ตัวว่าลมมันเพลิดไปก็เราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่รู้ลมให้ใจเข้านึก,กวันนะมาให้ใจออกิึ้านามัน้ผ้าทะใหม่ก็สลับกันไปแบบนี้เอได้เวลาประมาณสิบนาทีก็ยังมีคนเข้าไปแนะนําคนแนะนำนั่นคือครูผู้สอน เวลาที่มีครูเข้าไปแนะนําขอทุกคนเลิกภาวนาไปเลยไม่ต้องภาวนาและก็ไม่ต้องสนใจกระมห้ใจเขาออก <c oughs> ตั้งใจรับฟังคําแนะนําของผู้แนะนําเขาจะแนะนําในด้านการด้านตากีเลสเขาพูดธรรมะในการตากีเลสขณะที่ฟังเขาอยู่ให้ตั้งใจฟังด้วยความเคารพ เวลานั้นขณะที่ตั้งใจฟังอยู่จิตจะเริ่มสะอาดจากกิเลสทีละน้อยละน้อยจิตของเราที่ไม่มีความเป็นทิพย์ตังกิเลสมันพอกพูนในเมื่อกิเลสขยายตัวออกไปมากันมากถึงที่สุดจิตจะเป็นทิพย์มากถึงที่สุดถ้าจิตกิเลสขยายไปไม่มักนักไปกลางก็จะเป็นทิพย์ปกลางถ้าจิตกิเลสขยายจาจิตไปน้อยก็จะเป็นความมีความเป็นทิพย์น้อย ท่านที่มีจิตเป็นทิพน้อยจิตจะมีความรู้สึกแต่ไม่เห็นภาพถ้ามีความเป็นทิพไปกลางจะมีความรู้สึกแต่เห็นภาพไม่ชัดแต่เห็นจิตมีความาจ,จะจิตมีสภาพสะอาดมากจิตจะมีความรู้สึกเขาเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสามากอันนี้ก็เป็นเครื่องวัดกําลังสมาธิของนักปฏิบัติว่าจิตของท่านมีสมาธิขนาดไหนแต่ทีไรก็ตามถ้าครูเขาถาม ขอให้ทุกคนเชื่อความรู้สึกของจิตถ้านก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดยอยู่ข้างหน้าบ้างใ่าถืีความรู้สึกไว้ทั้คัญถ้าความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตอบตามนั้นเขาถามเรื่องการแต่ง, şeyler, ตอองร่าง,งกายรรประาดแต่งร่างกายรือสีอะไรก็ตอบตามนั้น หลังจากนั้นเขาจะแนะนำให้ไปพุทธลามุนีจิริสถานบรสวรรค์ชั้นดาวดืงสเทวโลกและก็จะนำไปผพอนอรับรรดาญาโยงพุทธบริษัททุกคนตอนนี้ไปหันหน้าไปทางพระรุง่งตั้งใจสมาทานสินสมาทานละกรรมฐาน